ขอความเจริญในธรรม จะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้โยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าเหตุที่ ให้ผลตรงกัน เหตุที่ให้ผลตรงกันในข้อที่หนึ่งก็คือ ผู้ฆ่าเขา ย่อมได้ ผู้ฆ่าตอบหรือว่าผู้ฆ่าตน ก็เป็นธรรมชาติของ คนทั้งหลาย บางคนบางท่านเมื่อ ตัวเองถูกทำร้าย ก็ย่อมมีความเดือดความแค้น แล้วก็ไปตาม ล้างตามผลาญ ผู้ที่มากระทำตน ตัวเองตายไปแล้วญาติพี่น้องก็เป็นเดือดเป็นแค้น เราก็จะเห็นว่า ผู้ที่ถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ญาติพี่น้องก็เป็นเดือดเป็นแค้น เราก็จะเห็นภาพนี้อยู่บ่อยๆนี่แหละเป็นสิ่งที่ให้ผลตรงกัน เมื่อเราไปฆ่าเขาเขาก็ จะฆ่าตอบนั่นเอง นั้นสิ่ง นี้ก็ไม่ควรที่จะทำ ในประการที่สองก็คือผู้ชนะเขาก็ย่อมได้ผู้ที่ชนะตน การแข่งขันทุกอย่างก็ต้องการ ชัยชนะ หรือว่าการออกศึกก็ต้องการชนะ แต่ความชนะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะชนะเหมือนกัน ก็อยากชนะกลับคืน ทำไปทำมาก็ เป็นเรื่องของการให้ผลตรงกันก็คือตามล้างตามผลาญกันไปกันมา ชีวิตก็มีแต่ ความไม่สงบสุข มนุษย์ปุถุชนหรือว่าคนในโลกนี้ก็เป็นอย่างนั้น เราจึงเห็นการ ทำสงครามระหว่างประเทศต่างๆก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาที่สุดก็มี การล้มตาย ก็เป็นความคิดของผู้ที่อยากจะชนะ อีกฝ่ายก็อยากจะชนะอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อแพ้แล้วก็อยากจะชนะตอบ ก็เป็นอย่างนี้ นี่การให้ผลตรงกัน ในประการที่สามก็คือผู้ด่าเขา ก็ย่อมได้ผู้ที่ด่าตอบ เราก็จะเห็นว่า ถ้ามีคนด่ากันเนี่ย เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งด่ามา คนที่ถูกด่าก็ด่ากลับ ก็โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาอยู่อย่างนี้ เราก็จะเห็นได้ใน สถานที่ทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างนั้น เมื่อมีคนมาด่าตนตนก็ ด่ากลับ มันก็เป็นวิถี ชีวิตของ คนจำนวนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น อย่างที่จะฟังแล้วปล่อยวางฟังแล้วทำใจได้ ก็หายาก เหตุที่ให้ผลตรงกันในประการที่สี่ก็คือผู้ที่ประทุษร้ายเขา ก็ย่อมได้ผู้ที่ประทุษร้ายตอบ การไปทำร้ายร่างกายคนอื่น คนที่ถูกทำร้ายเขาก็ อยากจะโต้ตอบคืน เมื่อมีโอกาส เราก็จะเห็นได้ ในข่าวทั่วๆไปก็เป็นอย่างนี้ แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา นี่เป็นเหตุที่ให้ผลตรงกัน ถ้า มีเหตุเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้ว่า เราก็ไม่ควรที่จะเริ่มให้มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น ไม่ควรไป ฆ่าเขาไม่ควรไป มีความคิดที่จะชนะเขา ไม่ควรที่จะด่าเขาไม่ควรที่จะประทุษร้ายเขา เมื่อเราไม่ไปทำสิ่งเหล่านี้ เขาก็ไม่ ตอบโต้โดยการฆ่าตอบไม่ตอบโต้โดยการชนะตอบไม่ตอบโต้โดยการด่าตอบไม่ตอบโต้โดยการประทุษร้ายตอบก็เท่านี้เอง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนที่จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะสังเกตเห็นได้ทั่วๆไป ที่มีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น ที่สุดแล้ว ความเสียหายก็เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายนั่นเอง อาตมาภาพนำพระธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนามา พูดให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้คิดเจริญพร